สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสวนธนาพาเพลิน ช่องที่จะทำให้ทุกท่านสนุกไปกับการทำเกษตรนะครับ คุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาทำอาวุธหนึ่งชิ้นที่เราจะใช้ในการทำแตงโมไร้สารพิษของเรากันนะครับ นั่นก็คือฮอร์โมนที่มีชื่อว่าไซโตไคนินครับ ส่วนจะมีวิธีการทำยังไงนั้น ตามผมไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ เอาละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำฮอร์โมนไซโตไคนินกันนะครับ อย่างแรกก็คือมะพร้าวนะครับ ส่วนที่เราจะใช้ก็คือน้ำมะพร้าว ซึ่งมีฮอร์โมนไซโตไคนินนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีซีอิ๊วดำ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ มียาคู กะปินะครับ ผงชูรส น้ำตาลทรายแดงนะครับ เอาละครับ เราผ่ามะพร้าว เอาน้ำมะพร้าวเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราใช้น้ำมะพร้าวนะครับ แล้วก็กะปินะครับ กะปิเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เราจะใช้กะปิ1ช้อนแกงนะครับ กะปินี้ก็คือตัวของไคโตซานนะครับคุณผู้ชม ก็ละลายกะปิก่อนนะครับ ใส่น้ำเยอะเกิน อันนี้คือน้ำมะพร้าวนะครับคุณผู้ชม ใส่เยอะเกินไป ละลาย
ใส่น้ำตาลเข้าไป
ใส่ในเหยือกไปเลยนะครับ เพื่อ <coughs> ให้สะดวก คุณผู้ชมจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ซึ่งจะมีน้ำตาลกลูโคสแล้วก็วิตามินเกลือแร่ต่างๆนะครับ ใส่ลงไปเลย1ขวดนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยนมเปรี้ยว1ขวดนะครับ ในนมเปรี้ยวก็จะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ก็คือจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัส จะช่วยกินแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคทั้งในพืชในคนในสัตว์ แล้วก็จุลินทรีย์สเตปโตคอคคัสก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเรียวโคโนสต็อก ก็จะช่วยควบคุมไม่ให้มีกลิ่นเหม็นนะครับ ผงชูรส 1 ช้อนแกง ผงชูรสนี้คืออะมิโนนะครับ น้ำตาลประมาณ 2 ขีดนะครับ ถุงนี้ 5 ขีด เราก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่ 2 ขีดก็พอนะครับ เป็นน้ำตาลทรายแดงหรือเป็นน้ำตาลโอทึงก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้กากน้ำตาลนะครับคุณผู้ชม เป็นซีอิ๊วดำนะครับ ซีอิ๊วดำ1ช้อนแกง ใช้ในการพรางแสงนะครับ พรางแสงให้จุลินทรีย์มีการขยายตัวได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ ในส่วนผสมของ ซีอิ๊วดำนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของน้ำตาลนะครับ จุลินทรีย์ก็จะกินน้ำตาลเป็นอาหารนะครับ แล้วก็ขยายตัว จากนั้นเราก็ เทใส่ในขวดนะครับ พยายาม คุณผู้ชมพยายามใช้ขวดที่มันทึบแสงนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ใช้เป็นขวด น้ำอัดลมก็ได้ครับ ขวดน้ำอัดลม เพราะว่าเราใช้ ในส่วนของ ซีอิ๊วดำในการพรางแสงช่วยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทีนี้ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ คือมันหมดพอดี เนี่ยไซโตไคนินขวดนี้หมดพอดีเหลืออยู่นิดนึง ผมก็จะใส่ ผสมกันลงไปเลยนะครับ เป็นอาวุธที่เราใช้ ประจำในสวนเราเลยนะครับ เราจะใช้น้ำมะพร้าว 2 ลูกนะครับ เป็นมะพร้าวอ่อนก็ได้ เป็นมะพร้าวห้าวก็ได้นะครับคุณผู้ชม แล้วแต่สะดวกนะครับ มีอะไรเราก็ใช้แบบนั้น ครับ ทำเกษตรเราต้องหาอะไรง่ายๆนะครับคุณผู้ชม หาอะไรที่อยู่ใกล้ๆมือนะครับ เกือบเต็ม2ลูก อีกลูกหนึ่งผมกินหมด <laughs> ครับ จากนั้นก็เขย่าให้เข้ากันนะครับให้น้ำตาลละลาย เมื่อกี้ ในโหลมันยังไม่ละลายดีแล้วเราก็ นำไปเก็บไว้ในที่มืดนะครับ อาจจะเก็บไว้ในกล่องในลังหรือตาม ที่แดดส่องไม่ถึงนะครับคุณผู้ชม ในระหว่างที่เราหมักเนี่ย ก็พยายาม เดินมา คลายล็อกบ้างนิดสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเขาจะเกิด การกระบวนการหมักนะครับทำให้ขวดนี้บวมเป่งเลยนะครับถ้าเราใส่ในขวดน้ำอัดลมอย่างนี้นะครับ เราก็พยายามเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ เราก็หมักไว้ประมาณสัก7วันนะครับก็เริ่ม นำมาใช้ได้เลยนะครับ อัตราส่วนในการใช้ ก็จะอยู่ที่100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับคุณผู้ชมใช้ในการฉีดพ่นครับ หรือไม่ก็ใช้ประมาณสัก1 ลิตรต่อน้ำ200 ลิตรในการ ราดลงพื้นดินนะครับในการราดลงดินนะครับ เท่านี้เองนะครับสำหรับวิธีการ ทำฮอร์โมนที่ชื่อว่าไซโตไคนินนะครับ ทีนี้เราก็มาดูประโยชน์ของไซโตไคนินกันนะครับ ตัวของไซโตไคนินเนี่ยนะครับ เขาจะ ผลิตที่รากของพืชนะครับแล้วก็ส่งตรงขึ้นมายังปลายของพืช ก็จะช่วย ในการแตกตาข้าง ช่วยในการกระตุ้นการแบ่งเซลล์ ช่วยในการ สร้างคลอโรฟิลล์นะครับทำให้พืช มีการสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น ช่วยชะลอการแก่ของใบนะครับสามารถยืดอายุของผัก หรือว่าดอกไม้นะครับให้มีอายุที่ยืนยาวมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ก็ ยังช่วยส่งเสริมในการออกดอก ของพืชได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ไซโตไคนินเนี่ยสามารถ ชักนำให้มีการออกดอกเพศเมียมากขึ้นก็จะมีประโยชน์ในการเพิ่มผลผลิต ของพืชนะครับ ให้มีผลผลิตที่มากขึ้นนะครับ สำหรับในส่วนของสวนธนาเองนะครับก็จะใช้ตัวของฮอร์โมน ต่างๆตามจังหวะของพืชนะครับ ตัวของไซโตไคนินเองธนาก็จะใช้ในการ จังหวะที่ต้องการแขนงของพืชนะครับอย่างแตงโมในช่วงที่ต้องการแขนง นะครับแล้วก็ ในส่วนของถั่วฝักยาวเองเราก็จะใช้ในช่วงจังหวะที่เขา จะออกดอกนะครับเมื่อเราให้ไซโตไคนินไป ในส่วนของไซโตไคนินเนี่ยก็จะไปกระตุ้นการทำงานของเอทิลีนในต้นพืชชักนำให้เกิดการออกดอก ในระหว่างนี้เราก็จะใช้ร่วมกับ ในตัวของ น้ำไส้เดือนนะครับคุณผู้ชม มันก็จะมีสูตรการใช้ ที่ใช้อยู่ในสวนนะครับ ตัวของ ไซโตไคนินก็จะใช้ร่วมกับออกซินเป็นหลักนะครับ ก็จะมีสูตรอยู่ประมาณว่า ถ้าใช้ออกซินมาก ไซโตไคนินน้อยก็จะให้ผลไปในทางของ รากนะครับ ถ้าใช้ไซโตไคนิน มากใช้ออกซินน้อย ก็จะได้ในส่วนของยอดครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับก็จะมีปัจจัยอื่นเข้าร่วมด้วยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น จังหวะเวลาที่เรา ใช้ตัวฮอร์โมนเนี่ยครับ แล้วก็ตัวของสารนำพาที่จะนำพาตัวของไซโตไคนินหรือว่าฮอร์โมนต่างๆเนี่ยเข้าสู่ต้นพืชนะครับ เราก็จะใช้ ตัวสารจับใบหรือว่าสาร นำพาที่ดีๆนะครับ ก็จะมีส่วนช่วยให้การทำงานของฮอร์โมนต่างๆเนี่ยในต้นพืช มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ คุณผู้ชมก็ลองเอาไปทำใช้ดูนะครับ ถ้าได้ผลยังไงก็ แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสวนธนาพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ